การเมือง ประการหนึ่งก็คือข้อกังวล
จงใจปกปิด
ผมไม่สบายใจอยู่อย่างคือผมเข้ามาครั้งนี้นะ เป็นรัฐบาลประชาธิปไตยมา สองปีใช่ไหม ครั้งแรกผมรู้สึกว่าสภาสถานการณ์ในสภาดีกว่านี้ แต่ครั้งนี้ผมไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะครับผมให้เกียรติทุกท่านเสมอมา แต่ครั้งนี้การกล่าวคำอาฆาตมาตร้ายดูถูกเหยียดหยาม มากขึ้นมากขึ้นแต่ผมก็อยากอดทนนะครับเพราะผมเป็นนายกรัฐมนตรีไงก็ต้องทนได้อยู่เสมอนะครับ
เกือบแล้วเกือบสอบตก แต่ยังไม่ตก คุมได้สงบนิ่งและเยือกเย็นอยู่ ยิ่งถ้าเทียบกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับครั้งนี้ นายกรัฐมนตรีคุมอารมณ์และความรู้สึกได้เป็นอย่างดี
ก็แก้ไป จะมีทุจริตตัวไหนแก้ไป แต่อย่าทำให้โครงการขนาดใหญ่ที่เราได้เริ่มไปแล้วกำหนดยุทธศาสตร์ไปแล้วเนี่ยมันพังพินาศไปด้วย ผมคงตอบแค่นี้ดีกว่านะฮะเพราะต่อไปก็ไม่ค่อยมีคนฟังหัวเราะกันอยู่ พอแล้วครับขอบคุณครับ
แล้วก็มาจนได้อารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวหมดกันเกือบตกกลายเป็นเกือบดีเท่ากับสอบตกแถมงอนซะด้วยคนที่นั่งหัวเราะกันอยู่ข้างล่างบัลลังก์ทำให้นายกรัฐมนตรีไม่พอใจที่ไม่ให้ความสำคัญกับการฟังคำชี้แจง
ท่านพูดออกมาให้ประชาชนเข้าใจผิด ท่านจะผิดจะถูกไปว่าในกระบวนการยุติธรรมโลกข้างล่างโน่น นะ ในสภาผมอยากให้พูดที่ให้เกียรติกันบ้าง นะดูถูกเหยียดหยามมันควรไหม แต่อาจจะข้อข้อ อะไรนะ ในสภาก็พูดได้ทั้งหมดอยู่แล้วจะพูดอะไรก็พูดได้แต่พูดข้างนอกแหละมีปัญหา
จบกันแต่ก็ยังดีที่ฉุกคิดขึ้นมาได้นี่แหละครับที่ว่าสอบผ่านแต่ก็แค่คาบเส้นยาแดง นายกรัฐมนตรีกับบทบาทนักการเมืองในช่วง เจ็ดถึงแปด ปีที่ผ่านมาซึ่งนักวิชาการทั้งด้านรัฐศาสตร์และการสื่อสารวิเคราะห์ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากำลังปรับบุคลิกให้สมกับความเป็นนักการเมืองได้ระดับหนึ่งแล้ว และใช้คำชื่นชมในพัฒนาการที่ดีขึ้นทั้งท่วงท่าและลีลาหากแต่แนะให้ปรับปรุงวจนภาษาเพื่อการสื่อสาร
เวลาที่ท่านสะดุดหูหรือว่าใครมาอภิปรายแล้วสะกิด ท่านลุกขึ้นมาตอบแบบฉับพลันทันที อันนี้เนี่ยท่านจะควบคุมอารมณ์ไม่ได้ แล้วก็จะมีลักษณะของการหลุดถ้อยคำภาษาที่ค่อนข้างจะมีลักษณะที่ รุนแรง หรือว่าจริงๆแล้วก็ดูแล้วก็คือท่านโมโหนั่นเอง แล้วก็จะพูดออกไปโดยไม่มีสคริปต์ เวลาที่ท่านพูดอะไรโดยไม่มีสคริปต์เนี่ยมันจะเป็นอารมณ์ของท่านล้วนๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกบุคลิกหนึ่ง
<laughs>
ในแง่หนึ่งลูกเล่นมีมากขึ้นนะครับมีลูกเล่นการจัดการบริหารอารมณ์ก็สงบนิ่งมากขึ้นแต่สิ่งหนึ่งเนี่ย ที่ผมคิดว่าท่านต้องปรับแก้คือต้องลด
แล้วกันนะครับ
วาทกรรมเสียดสีหรือประชดประชัน
ถ้าพบเห็น มีคนมาเรียกไปเล่น
อันนี้คือท่านเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อก่อนเยอะ
ต่างๆนานาเป็นต้นที่กรุณาแจ้งเจ้าหน้าที่
เมื่อก่อนจะคร่ำครวญอารัมภบทถึงความเหน็ดเหนื่อยความเหนื่อยยากตัวเองแต่ตอนนี้ท่านจะไม่แต่ท่านท่านซัดกลับ
ในทางเจ้าที่ก็จะตรวจดูครับดูว่าที่ เป็น
คือที่ความมีความเป็นนักการเมือง ดี เอ็น เอ ความเป็นนักการเมืองซึมซับใน ในในตัวท่านมากขึ้น
และก็ต้องยอมรับว่าแค่ท่วงท่าลีลาหรือวาจาอาจประเมินผลการชี้แจงไม่ได้หากแต่อยู่ที่เนื้อหาสาระและข้อมูลที่นายกรัฐมนตรีจะเน้นย้ำเพื่อหักล้างข้อกล่าวหาในญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาได้หรือไม่ แต่ก็คงปฏิเสธไม่ได้ด้วยว่าบริบทที่เกิดขึ้นทั้งหมด ย่อมสะท้อนถึงความเป็นตัวตนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ไม่ใช่แค่สสในสภา
บริหารราชการ เพื่อเห็นแก่ประโยชน์ทางการเมือง
ที่จะลงมติชี้ขาดการซักฟอก
ฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติ
แต่หมายถึงสายตาประชาชนที่กำลังจับจ้องและชั่งน้ำหนัก
ตามมาตรฐานการธุรกิจแก้สังคมก็ มันก็จะตามมา
เพื่อตัดสินใจไว้วางใจ
ก็จะอธิบายขยายความให้ท่านฟัง
และยังคงความเชื่อมั่นศรัทธาในการทำหน้าที่ผู้นำประเทศต่อไปด้วย
ส่วนของความล้มเหลวนำไป หา